ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาหาไส้เดือนแบบง่ายๆ ไว้ตกปลาครับผม เนี่ย เทน้ำแฟบลงไป นี่ครับ ขึ้นมาละ นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับผม ท่านใดที่ขี้เกียจขุดเนาะ จะหาไปตกปลาก็ นี่ครับ ขึ้นเต็ม ดูสิครับ ดูสิครับ นู่นครับ เต็มแล้ว